โอเค100รอบที่2นะคะ FishHunter2EXNewbie นะโจ๊กเกอร์ เราต้องไปถึงเท่าไหร่200ได้คืน ก็ต้องเล่น2นี่แหละเอา แล้วมันจะเข้าให้ไหมอะ รูก็ไม่มีฉันยิงไปนี่ก็ติดอีกยิงไปนี่ก็น่าจะไม่รอด เข้าให้หน่อยลูกพี่ เข้าให้หน่อยครับลูกพี่ครับ เฮ้ยมาตัวใหญ่บ้างเว้ย เออให้มันเข้าหน่อย ให้มันชื่นใจหน่อยนะคะ โอเคกลับมาได้101จะลองแบ่งเป็น3ดู ดันแล้วได้โปรดช่วยเข้าให้ด้วยคุณพี่คะ หนูอาจจะเล่นแรงสำหรับ101แต่มันก็ไม่ได้แรงจนเกินไปอ้าวนึกว่าเราได้ ยังไม่หมดอีก เขาเล่นกัน1เราเล่น3จ้าสาว เขาได้ไป2ตัวอ้าวนี่ได้นี่มาต่อชีวิต ได้มาต่อชีวิต อย่างน้อยมันก็ขึ้นมาบ้าง หาปลาใหญ่ไม่เจอเลยนะคะ เฮ้ยได้บ้างแล้วเว้ย ได้แล้วได้คืนแล้ว200โอ้ได้ตั้ง50 <laughs> น่ารักสุดๆไปเลยลูกพี่ คือถ้าเราไม่ดันขึ้นนี่ก็คือน่าจะเล่นแบบกว่าจะได้คืนน่ะนึกออกปะ ไปได้ไปเออเราได้เว้ยเราได้เว้ยโอเคแล้วเว้ย200ถึงไหม180เหรอ โอเค200ได้คืน
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย